สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นาวาร่าพาเลาะ EP.4 ค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาไปกินไปเที่ยวไปเลาะกับนิสสันนาวาร่าคันนี้ค่ะ แต่วันนี้นะคะก็ขอแจ้งก่อนว่าพี่นุ่มนะคะหนุ่มหล่อของเราวันนี้ติดภารกิจนะคะไม่สามารถที่จะมาพาท่านเลาะในวันนี้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจึงได้จัดแขกรับเชิญเรียกได้ว่าจัดเต็มชุดใหญ่ไฟกระพริบมากนะคะ ขอเสียงต้อนรับน้องข้าวเจ้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทางนี้
อ๋อสวัสดีค่ะ
สวัสดีคะ
สวัสดีค่ะพี่นุ่ม่ค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคก่อนอื่นเดี๋ยวให้น้องข้าวเจ้าแนะนำตัวก่อนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อดาราตอนภูสีเขียวนะคะ ชื่อเล่นชื่อน้องข้าวเจ้าค่ะ เป็นแอดมินเพจนิสสัน KKT ค่ะ อาจจะคุ้นหน้าคลิปก่อนหน้านี้ค่ะ
อาจจะเห็นน้องที่สวนสัตว์ค่ะ
เรียกว่าเราเป็นกระต่าย
โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราทั้งสองคนจะพาไปกินไปเลาะไปเที่ยวกันที่ไหนเอ่ย
ไม่บอกค่ะ
เอาไม่บอกด้วย
ใช่
EP นี้มาแปลกนางไม่บอกนะว่านางจะไปไหน
ใช่ค่ะเพราะว่ามันจะเป็นร้านลับ แห่งใหม่ แบบว่าเวอร์
เป็นร้านในตำนาน
ใช่ไม่ร้านใหม่
ร้านใหม่
ใช่
ร้านใหม่ด้วย
ใช่
ฉันว่าฉันไม่น่าพลาดร้านไหนในขอนแก่น
แต่น้องจะไม่บอก
จริงเหรอ
ได้ลุ้นเอา
โอเคงั้น
ของดี
เราไปกันเลยไหม ไปกันเลยค่ะตามมาเลยขับรถ ครับ ไปกันเลย let's go ร้อนไหม เดี๋ยวปรับแอร์ให้
ได้ค่ะ
แต่ก็ปรับเองเถอะมันก็ปรับแยกซ้ายขวาอยู่แล้ว เพราะว่าพี่เป็นค้นขี้หนาว
ได น้องเป็นคนขี้ร้อนงั้นก็เหมาะกับเรามาก
เออดีงาม ถูกต้องแอร์ปรับ
แอร์แยกกัน
auto ใช่ปรับ auto ด้วยก็ปรับแยกด้วย ฝั่งพี่เอาสัก26 27แล้วกัน ร้อนไปไหม
จะดูอากาศไหมบ้านเรา
โอ้ย10 โมงแบบเนี้ยแบบ อยากได้กาแฟสักแก้วผมไม่ได้เลยเหรอว่าคือแบบที่จะไปเนี่ยคือ แบบอะไร cafe รีสอร์ท ศาลหลักเมืองสวยงาม
พวงมาลัยดีมากเลยอะ
ตอบสนองดีมากจะบอกให้
ถ้าเป็นรถรุ่นก่อนๆนี้น้องจะเมื่อยมากเลยนะถ้าขับกระบะ
เอาง่ายๆเลยเมื่อวานพี่ขับนาวาร่าตัวเดิม
ตัวนี้โอเคมากเลย จ้า
แล้วคือเราชินกับพวงมาลัยอเมร่าพวงมาลัยนาวาร่าใหม่แล้วได้ไปขับอเมร่าตัวเดิม เหนื่อยจริงเพราะว่ามันหนักมาก
ใช่พวงมาลัยมันตัว วงมาลัยตัวเดิมหนักมาก
หนักหนักหนัก
อันนี้โอเคเลย
ดีมาก
ผู้หญิงสบายมากเลยค่ะ ผู้หญิงก็ขับได้สบายนะคะ
ผู้หญิง
ตัวเล็กๆค่ะ
ตัวเล็กๆ
เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆ
โอ้นอ
อันนี้เป็นตัวไหนนะคะ ที่ขับอยู่
เออตัวไหนวะ
เกียร์ออโต้
เดาเดา เดาค่ะ
วีหรือเปล่า
ยาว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  สังเกตจากนี่เลย หน้าจอสัมผัสขนาด 8 นิ้ว แอร์ปรับแยกอุณหภูมิซ้ายขวา เกียร์กึ่งอัตโนมัติ 7 สปีด กล้องมองภาพอัจฉริยะรอบทิศทางมาพร้อมกับระบบ MOD นี่เป็นไง
เก๋กู
มาถึงก็ขายของเลยจ้ะ
ขายเก่ง
จ้า
อ๋อพวงมาลัยโอเค
ใช่พวงมาลัยเป็น multi function นะคะ ยังมาพร้อมกับนี่ จอแสดงผลและแสดงสถานะต่างๆ เกี่ยวกับตัวรถ เป็นไง ดูทุกอย่างได้ผ่านจอนั้นเลยนะ
อ๋อ จอดอยู่เราก็กดกล้องดูได้ด้วยเลยโอ้อย่างเจ๋ง
ดูได้ดูได้
เจ๋งมากเลยค่ะ
ขับก็กดได้นะ
จริงเหรอ
แต่ถ้าความเร็วเกินนางก็จะตัดไปเองอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องไปพะวงว่าจะตัดไหมไม่ตัดหรือยังไงนางตัดเองจ้ะ
อ๋อ โอเค
คือประโยชน์ก็คือเวลาที่เราแบบจะออกจากซอยแคบๆหรือว่ามีการขับรถสวนกับรถคันอื่นอะไรเงี้ยเราก็เปิดกล้องดูได้เลย
อืม
เพราะว่าภาพที่แสดงคือภาพจริง ไม่ใช่ภาพยิงจากดาวเทียมมาแต่อย่างใด
อืม
<laughs> คือภาพจริงนะคะ
ไม่เข้าทางนู้นเหรอ
ไม่รู้ก็ขับ
เข้าทางนี้ก็ได้
ตามกันไป
ฮัลโหล
เดี๋ยวเราต้องโบกมือให้แฟนคลับที่นั่งรอต้อนรับเราอยู่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เขารู้จักเราไหมรู้จัก
ไม่
รู้จักสิคนคุ้นเคย เราต้องไปจอดตรงไหน
อ่ะ ใช่ละ
มันจะดีป่ะนะเจ๊
ไปจอดหน้าร้านเลยไหม จอดเลย ถ้าจะเป็นอย่างนี้ ไปเลย ไม่บอกเจ๊ไม่บอกใช่ไหม
เขาจะ
ไปมึงไปจอดเลย
หน้าร้านเลยเหรอ
เออ
แทงหน้าร้านเลยเหรอ
จอดไปเลยเนี่ย
เขาเธอแทง
หน้าร้าน ที่จอดรถเยอะแยะ
เอาตูดเข้าได้เปล่า
เนี่ย ว่าใช่แล้วล่ะ ไม่ต้องบอกละว่าต้องไปไหน ใช่แล้วล่ะ
ร้านใหม่
เออจริงอันนี้ร้านใหม่จร
ร้านใหม่ต้องยอิมรับจริง
ง นี่ดีนะไม่ผูกตาไปด้วย
ขี่โค้งไก่ไปปะไม่หรอก ค่ะกับตัวนาวาร่าตัวนี้นะคะเราก็จะใช้กล้องถอยให้เป็นประโยชน์ ดีมากเลยค่ะตัวนี้สะดวก สำหรับใครที่ จะเข้า จอดในซองแคบๆนะคะ ตัวนาวาร่าของเราก็จะมีกล้องรอบคัน ที่จะคอยช่วยอำนวยความสะดวกให้กับ ผู้ที่ใช้รถนิสสันนาวาร่านะคะ ตัวนี้ออโต้ขับสบายมากเลยค่ะ ผู้หญิงก็ขับได้ง่ายนะคะ เขาก็จะมีโชว์ที่หน้าจอนะคะ แล้วก็จะมีเส้นวัดระยะ หันไปตามพวงมาลัย ด้วยความที่ท้ายเรายาวนะคะ แล้วก็จะประมาณนี้ เรียบร้อยค่ะ ค่ะก็สำหรับที่เราพามาที่เนี่ยเพราะว่าลูกค้าที่ใช้บริการกับศูนย์บริการของเราค่ะ เรามีพิเศษให้สำหรับลูกค้าด้วยนะคะ
อ๋อ
ใช่ ลูกค้าจะได้ส่วนลดในการใช้บริการ
อ๋อเป็นส่วนลดสำหรับลูกค้าที่นำรถมาเข้าศูนย์ ก็จะได้กินกาแฟในราคาประหยัด
ใช่ค่ะ ใช่เกรดพรีเมียมเลยนะคะ
ดีมากๆเนาะ
ของดี ใช่
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ตอนนี้เราแดดร้อนมากเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศด้านในร้านกันก่อนเลยค่ะ
ไปหางไปได้ไง เชิญค่ะ
ไปเลย เชิญค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็มาถึงร้าน Linen Cafe นะคะ ซึ่งเป็น cafe เปิดใหม่นะคะ อยู่บริเวณนิสสัน KKT ขอนแก่นสาขาเมืองขอนแก่นนะคะ และนี่คือบรรยากาศภายในร้าน แล้วก็โฉมหน้าบาริสต้าของเรานะคะ เดี๋ยวเราให้บาริสต้าของเราแนะนำตัวกันเลยดีกว่า
สวัสดีค่ะอินค่ะ
สวัสดีค่ะเนออนค่ะ เราสองคนเป็นเจ้าของร้าน Linen ค่ะ ส่วนนี่
คิมค่ะ
ค่ะบาริสต้าหลักของร้านเราค่ะ และก็นี่ค่ะ พี่เก่ง พี่เก่งมาช่วยเราวันนี้
ใช่
ใช่ค่ะ
พี่ยอนค่ะอยากจะให้แนะนำเมนูพิเศษ signature ของร้านหน่อยค่ะ
ได้เลยค่ะ ถ้าเป็น signature ของร้านนะคะ วันนี้เราจะมี Linen ลาเต้ค่ะ เป็นไต้หวัน milk tea ค่ะ แล้วก็ on top ด้วยเอสเปรสโซ่ช็อตข้างบนค่ะ ก็จะมีความหอมหวานนุ่มของตัวไต้หวัน milk tea ด้วยค่ะ อีกตัวหนึ่งจะมีรัสค่ะ จะเป็น sparkling long black ค่ะ ก็คือสำหรับใครที่ชอบเป็นแบบเหมือนแนวอเมริกาโน่แต่ว่าสดชื่นขึ้นมาหน่อยเนาะ จะมีกลิ่นของ ตัว peach syrup ด้วย แล้วก็ตัดด้วยความเปรี้ยวของมะนาวค่ะ ส่วนจะมีอีกตัวหนึ่งถ้าสมมติว่าชอบเป็นชานะคะ จะมีตัว Red Brick ค่ะ ก็จะเป็นชาไทย แต่ว่าจะมีกลิ่นลิ้นจี่ด้วยค่ะ แล้วก็ตัดด้วยความเปรี้ยวของมะนาวก็ให้ความสดชื่นเหมือนกัน แล้วก็สำหรับใครที่อยากคาเฟอีนน้อยหน่อยเนาะ ก็จะมีตัวนิดช็อกโกแลตคาราเมลค่ะ ก็จะเป็นตัวช็อกโกแลต signature ของทางร้านนี่แหละค่ะ แต่ว่าจะมีกลิ่นของคาราเมลเสริมเข้าไปด้วยค่ะ
แล้วขนมนะคะพี่ยอน
ทางขนมนะคะเราก็จะมีเป็นบราวนี่ค่ะทำเอง homemade นะคะช็อกโกแลตแน่นๆฟึ่มๆกันไปเลย แล้วก็เราก็จะมีวันนี้จะมีครัวซองด้วยค่ะ
รับอะไรดีคะ
พอดีอยากจะให้แนะนำเมนูที่เกี่ยวกับช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตของทางร้านก็จะมีช็อกโกแลตค่ะแล้วก็มี mint chocolate คาราเมลคาราเมลของทางร้านก็จะเป็นก็คือช็อกโกแลตตัวเนี้ยใส่คาราเมลไปมันก็จะเพิ่มความหวานแล้วก็มีความเค็มๆนิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าชอบ
ดีเลยจะได้ไม่ต้องมีเกลือ ใช้คาราเมลแทน
ถ้าชอบก็อันนี้ก็แนะนำเลยค่ะ
อ๋อ
ใช่
เป็นลาติเติ้ล
โอเคนะคะเป็น mint ช็อกโกแลตหนึ่งนะคะ
สายกาแฟเหรอเจ๊กาแฟสิ ไม่ได้นะ
แต่
ได้แล้ว
และนี่ก็คือเมนูนะคะที่เราสองคนได้สั่งไปแล้วนะคะ เมนูแรกนะคะ
เป็น signature
signature ของทางร้านเลยนะคะ linen ลาเต้หวานน้อยชอบมากๆนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวลองชิมกันก่อน ชิมกันทีละแก้วเลยไหม
ให้พี่น้ำค้างชิมก่อนเลยค่ะ
โอเค
คิดภาพอยู่ตอนนี้ในทุ่งกาแฟ
ตอนนี้คือแบบเหมือนวิ่งอยู่ในทุ่งกาแฟมีกลิ่นอโรมาของกาแฟ
อากาศเย็น
บวกกับกลิ่นหอมของเขาเรียกว่าอะไรอ่ะชาไต้หวัน milk tea นั่นเองนะคะ หอมมากคือทั้งตัวกาแฟนะคะที่ทางร้านใช้ก็คือคาโลนั่นเอง กลิ่นหอมของคาโลผสมกับชาไต้หวันลงตัวหอมแล้วก็ละมุนมากๆสำหรับกาแฟแก้วนี้ยกให้ เต็ม10ไม่หักเลยอะ
สำหรับของน้องไม่ใช่สายกาแฟค่ะนี่อันนี้ของเราเป็น Red Brick นะคะเดี๋ยวชิมก่อน เป็นชา
เป็นชา
แล้วก็มีกลิ่นลิ้นจี่อุ๊ยมีตอนอ๋อเนื้อ <laughs> มีเนื้อลิ้นจี่ด้วยค่ะอร่อย
บ้านอยู่ไหนเนี่ย
บ้านเดียวกัน
อ๋อ อันนี้คือ
ออกเปรี้ยว
ชาที่มีกลิ่นของลิ้นจี่เป็นการผสมผสานระหว่างชาไทยแอลิชี
ๆใช่ค่ะ มีมะนาวด้วยค่ะเหมือนชามะนาวใช่
เอามีมะนาวด้วยอ๋อเหมือนชามะนาวแต่มีกลิ่นหอมของลิ้นจี่
ใช่ หอมมากมีคลาส
แล้วก็มีเนื้อของลิ้นจี่ด้วย <laughs> อร่อย
อร่อยค่ะอร่อยอร่อยตัวนี้อร่อย
โอเค
แนะนำให้มาลองนะคะสำหรับใครที่ไม่ใช่สายกาแฟนะคะกินง่ายๆใช
ก็คืออยากได้ความสดชื่น ในต่อนสายๆนะคะสำหรับใครที่ไม่ได้ชอบเครื่องดื่มที่เป็นกาเฟอีนจ๋าเลยก็สามารถมาลองเป็นชาไทยเป็นเรียกว่าชาไทยลิ้นจี่ก็ได้อะ
บรรยากาศแบบนี้ ใช่ค่ะ
ชาไทยลิ้นจี่เดี๋ยวมาต่อกันที่แก้วนี้ ตา รัชนั่นเองค่ะ ซึ่งแก้วนี้นะคะจะเป็นการผสมผสานระหว่างกาแฟนะคะ แล้วก็เลมอนนะคะ ตัวนี้ก็จะได้กลิ่นกาแฟนะคะ แล้วก็จะมีออกกลิ่นอมเปรี้ยวนิดนึงนะคะ แล้วก็ผสมกับ อะไรคะ <laughs> พีช
พีชค่ะพีช
ทำไมพูดยากจังแค่พีชกาแฟผสมกับพีชนะคะกลิ่นเนี่ยจะออกเป็นกลิ่นพีชนะคะ หอมพีชแต่ว่าจะมีรสชาติของ เขาเรียกอะไรเป็นมะนาว มีอมเปรี้ยวนิดๆนะคะ เดี๋ยวชิมกันเลยเดี๋ยวชิมกันเลย อันนี้ก็คือดูดเป็นชั้น
ไม่ต้องคนเหรอคะ
อันนั้นอะไร
สายช็อกโกแลตโกโก้อย่างน้อง
ไปแล้วตัดไปที่สายช็อกโกแลตอีกแล้วนะคะ
ของโปรดเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นนิช ช็อกโกแลตคาราเมลนะคะ เป็นสายคาราเมล เดี๋ยวชิมก่อนเลย มาเพื่อสิ่งนี้
อือหือ อือหือ
หอมมาก
จริงไหม
หอมมาก หอมคาราเมลมาก
หอมมาก
นมดีมากเลยค่ะ
ถ้าหอมขนาดนี้น้ำหอมไม่ต้องละ
อาบเลยไหมคะ อาบเลยอาบเลย
เอามากินเป็นตาแสบแท้
อร่อย น้องชอบ
อ๋อ เป็นตาแสบแท้
เหมาะกับน้อง
อร่อยไหม
อร่อยสายหวาน ช็อกโกแลตเข้มข้นมากเลยนะคะ ตัวนี้ แนะนำลูกค้า ถ้าเป็นสายช็อกโกแลตความเข้มข้นแนะนำตัวนี้เลยนะคะ ไม่หวานมาก หรือว่าเราสั่งกับทางร้านได้เลยนะคะ
พอแล้วเนาะถ้างั้น
ได้สิคะ
อย่าว่าดูทีเดียวหมด
เอาจริงอ่ะ
เออ
1 2 3
หิวเหรอ
ก็มันร้อนนะคะของเขาอร่อย
กินแบบผู้ดีไม่ได้หรอ
จะแข่งเหรอ
<laughs> ไม่กินแบบผู้ดีไม่ได้หรอ
เลอได้ไหมอ่ะ
<laughs> คือจะบอกว่า เราสามารถหนูมัน refill ไม่ได้ไม่ต้องรีบดูด
ขออีกแก้วค่ะ อร่อยมากเลย
คือไม่ใช่น้ำแข็งเหลือแล้วไป refill ของเขามันก็ไม่ได้ไงไม่ต้องรีบขนาดนั้น
ลิ้นจี้
อีกรอบหนึ่ง
ลิ้นจี้
ลินชี่
ลิ้นจี้
<laughs> ไปที่ขนมกันต่อเลย
ไปที่ขนม เลย อยู่ข้างหน้าเจ๊คืออะไรอ่ะ
คอซอง
ครัวซอง
อ๋อครัวซองโอเคครัวซองตัวนี้ขนมที่นี่คือเขาทำเป็นแบบลักษณะของ handmade เป็น homemade handmade นะ <laughs> เป็น homemade
เป็น homemade บราวนี่นะคะ อันนี้จะเป็นของที่ ร้านทำเอง อันนี้ฝีมือพี่นีออน ใช่ค่ะเป็นบราวนี่ที่จะเป็นความเนื้อแบบหนึบๆ
ทำเอง อ๋อ
ใช่ แล้วก็อันนี้จะมีมัชเมลโล่
เอามัชเมลโล่ด้วย
ใช่ ชิมก่อนเลยนะคะ นี่ จะมีความแน่นมาก
เฮ้ยเนื้อดี
ใช่ค่ะ นี่จะมีความแน่นมาก
เนื้อดีมาก
แน่นมาก แน่นเหมือนหน้าเจ้เลย
จุ บ้าหรอตื่นมานะก็อย่างนี้เลยไม่ได้ทำอะไร
ขอรีเฟกเยอะๆหน่อยค่ะ
เนี่ยดูสิ เนื้อแน่นมากๆเลยค่ะซูมมาค่ะกล้องค่ะซูมมาค่ะซูมมาดู
เรามาดู
ซูมมาดูเนื้อของแบลนี่ค่ะนี่เป็นไงเนื้อแน่นมากนะคะ อุ้ยเนื้อแน่นจริงๆอ่ะ
ไม่หวานมากนะคะตัวนี้แล้วก็กินกับน้ำที่นี่จะเข้ากันมาก
นี่อร่อยจริง
อร่อยน้องชอบ
อันนี้อร่อยอันนี้ราคาชิ้นละเท่าไหร่
เท่าไหร่อ่ะ
แอบเห็นราคาด้วยนะ
เท่าไหร่อ่ะ
35 บาท 30 บาท
เฮ้ย
ถูกมากแล้วคืออร่อยมาก
ขอเป็นกินฟรีตลอดเลยได้ไหมคะ
<laughs> เฮ้ยอร่อยจริงอันนี้อร่อย
แนะนำเลยแนะนำเลยนะคะ
บอมนี่อร่อยมาก
อยากให้ลูกค้าได้มากินนะอร่อยมากค่ะ
ซื้อรถแถมบราวนี่ได้ไหมคะ
ได้
ได้ค่ะแถมเซลล์ก็ได้ค่ะ
คือ บอกว่า ถ้าใครมากินกาแฟร้านนี้ แถมไปเลยรถยนต์นิสสันมาร์ช1คันอันนี้พูดจริงนะคะ ซื้อกาแฟ1แก้วเอาไปเลยนิสสันมาร์ช1คันนะคะลูกค้าสามารถเลือกซื้อกาแฟแบบสดหรือแบบผ่อนก็ได้ <laughs>
ฟรีดาวเหรอ
กาแฟแก้วนี้นะคะ ราคาแค่ 495,000 บาทเท่านั้นนะคะรับไปเลยนิสสันมาร์ช1คันนะคะ สามารถ
ซื้อกับใครคะ
ถ้าซื้อนะคะต้องซื้อกับน้ำค้างนะคะ 0973271064 นะคะย้ำอีกหนึ่งรอบนะคะเบอร์โทรนะคะ 0973271064 ค่ะเงื่อนไขใครไม่ขายน้ำค้างขายค่ะ
ขายคนเดียวอ่ะ
กาแฟแก้วนี้นะคะสามารถเลือกแบบสดแล้วก็แบบผ่อนได้ <laughs> สำหรับครัวซองนะคะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> เอาเปียกกับ <laughs>
อร่อยมาก กรอบมากเลยนะคะ <laughs> เขินจัง
ก็ทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็นเมนู signature นะคะของทางร้าน Linen นะคะแล้วก็จะเป็นบรรยากาศภายในร้านนะคะที่เราพาไปดูกันนะคะสำหรับใครนะคะที่ชอบแลนด์มาร์คจุดใหม่นะคะที่อยู่ กลางเมืองเลยนะคะกลางเมืองเลยไม่ใกล้ไม่ไกลนะคะอยู่
ใช่ค่ะ
ถนนมิตรภาพนะคะ ร้าน Linen นะคะจะอยู่ข้างที่ว่าอยู่ในบริเวณดีกว่าอยู่ในบริเวณนิสสัน KKT ขอนแก่นสาขาเมืองขอนแก่นนะคะสำหรับใครนะคะที่แวะมาชมรถสามารถแวะมากินกาแฟได้หรือใครที่มาทานกาแฟสามารถแวะชมรถได้นี่เป็นไง
นี่
เรียกได้ว่ามาที่เดียวนะคะได้บริการถึง2อย่างนะคะ
สองชั้น ใช่ค่ะ
ได้รถดีๆไปขับนะคะแล้วก็ได้กาแฟที่มีรสชาติดีแล้วก็อร่อยมากๆค่ะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวน้องข้าวเจ้าฝากอะไรหน่อยค่ะฝากอีกรอบ
อ๋อสำหรับลูกค้านะคะที่เอารถมาใช้บริการที่ศูนย์นิสสัน KKT ขอนแก่นสาขาเมืองของเรานะคะก็จะได้ส่วนลดพิเศษด้วยนะคะสำหรับโปรโมชั่นของที่ร้านเราใช่ค่ะ
เอารถมาเข้าที่ศูนย์ด้วย
ใช่ค่ะ
ได้ส่วนลดค่ากาแฟด้วยดีงาม
ใช่ค่ะมานั่งสบายชิลๆกับพวกเราในบรรยากาศร่มรื่นนะคะ
ใช่ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับภารกิจนาวาร่าพาเลาะ
ใช่ค่ะ
EP.4 ของเรานะคะ กับร้าน Linen cafe นะคะ เดี๋ยวยังไงช่วงท้ายนะคะ เราจะมาฝากโปรโมชั่นรถยนต์นิสสันนาวาร่านะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ออกรถยนต์นิสสันนาวาร่าในเดือนมีนาคมนี้นะคะ รับไปเลยนะคะ ดอกเบี้ยต่ำถึง 0% นะคะ
และสำหรับลูกค้าเก่านิสสันของเรานะคะ ก็จะได้ safe ถึง 3 ปีนะคะ ก็คือการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องไส้กรองแหวนรองนะคะ จะฟรีนะคะ 3 ปีเลยค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ถ้าเป็นลูกค้าเก่านิสสันก็จะลดดอกเบี้ยอยู่ที่ 0.50 สตางค์นะคะ
โอเคค่ะ ยังไงก็ฝากร้าน Linen cafe นะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของชาวนาวาร่าพาเลาะนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ลูกค้าอื่นๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม EP.4 ของเรานะคะสำหรับใครที่อยากติดตามย้อนหลังนะคะสำหรับนาวาร่าพาเลาะนะคะ สามารถไปรับชมได้นะคะ ที่เพจนิสสัน KKT ขอนแก่นนะคะ แล้วก็ช่อง YouTube Channel ของนิสสัน KKT ขอนแก่นค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราสองคนต้องขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใน EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
ไปค่ะ
ย